สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มีวิธีต้มถั่วแดงแบบประหยัดแก๊ส เอาเก็บไว้ใช้ทำเมนูของหวานต่างๆ ลำดับแรกนำถั่วแดงที่เราจะต้มเนี่ยนำมาล้างทำความสะอาดซะก่อนนะคะ วันนี้เราใช้อยู่ 250 กรัม แกว่งๆล้างแบบนี้ล้างสัก 2-3 น้ำล้างให้สะอาด จะมีเม็ดที่เสียเขาจะลอยน้ำแล้วก็เก็บทิ้งให้หมดนะคะ ถั่วแดงเป็นถั่วที่สุกยากต้องแช่น้ำข้ามวันข้ามคืน แล้วถึงนำไปต้มเป็นชั่วโมง ลองทำวิธีนี้ดูแล้วรู้สึกว่าโอเคใช้ได้เลยประหยัดแก๊สไปตั้งเยอะ เม็ดถั่วแดงที่เขายังไม่สุกเขาก็จะแข็งโป๊ก แล้วก็จะมีผิวเขาก็จะแบบย่นๆแบบนี้นะคะ ล้างน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำสะอาดสักครึ่งหม้อ น้ำนี่ก็ใส่เผื่อให้ท่วมถั่วแดงเลยนะคะ จะไม่ให้ใส่ปิ่มหรือว่าพอดีถั่วแดง พอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็นำถั่วแดงที่เราล้างแล้วนำมาใส่ได้เลยค่ะ เราจะยังไม่ปิดแก๊สนะคะ ต้มต่อเป็นเวลา 10 นาที พอครบเวลา 10 นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาฝาหม้อมาปิด เราจะแช่ถั่วแดงไว้กับน้ำร้อนแบบนี้ 4-5 ชั่วโมง หรือว่าใครจะทิ้งไว้แบบนี้ทั้งคืนก็ได้ เสร็จแล้วเรามาดูเม็ดถั่วแดงกันนะคะ เนี่ยเม็ดเขาจะตึงสวย จากตอนแรกๆที่ว่าแข็งแล้วก็ผิวเขาจะย่นๆ ตอนนี้เม็ดถั่วเขาจะอิ่มน้ำ ก็จะอวบๆเต่งตึงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดด้านในกันนะคะ เปลือกด้านนอกเขาก็จะนิ่มแกะออกง่ายแบบนี้เลยค่ะ เนื้อด้านในเล็บก็จิกง่ายแล้วก็หักง่ายขึ้น แต่ยังมีความแข็งกระด้างยังไม่นิ่มนวล เดี๋ยวเราไปต้มต่อกันนะคะ เทคนิคที่ทำให้ถั่วแดงสุกเร็วนี่เลยค่ะ ใช้ช้อนทานข้าว ใครจะใช้เป็น 3-4 คันก็ได้นะคะ ตัวช้อนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระจายความร้อนไปให้ถั่วสุกได้เร็วยิ่งขึ้น เริ่มการต้มใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็เปิดฝาคน พอคนเสร็จก็ปิดฝาหม้อแบบไม่ต้องสนิทนะคะ แง้มไว้นิดนึง จากนั้นก็เบาไฟเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ถ้าเราปิดฝาหรือว่าใช้ไฟแรงจัด น้ำเขาก็จะฟูขึ้นล้นหม้อ เราต้องใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นก็ต้มถั่วต่อไปเรื่อยๆ พอครบเวลา 20 นาที ลองมาเปิดดูเนื้อด้านในของเม็ดถั่วแดงกันนะคะ ถั่วแดงก็นำไปทำทานได้หลากหลายเมนู ใครจะทำเป็นถั่วต้มกะทิ หรือว่าเอาไปทานกับสลัด ทานกับน้ำเต้าหู้ เราต้มไว้แบบนี้แล้วก็กรองเอาน้ำออกให้หมด แช่ในตู้เย็นหรือว่าช่องฟรีซก็ได้ค่ะ เวลาทานแล้วก็นำมาเวฟหรือว่านำมาอุ่นบนเตาไฟ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำบ่อยๆ มาดูเนื้อความนิ่มของถั่วที่เราต้มไว้นะคะ ใช้ช้อนบี้แบบนี้กำลังร้อนเลย ความนิ่มก็จะประมาณนี้ ไม่ถึงกับนิ่มจนเละนะคะ ส่วนเปลือกเขาก็จะแตกเป็นแบบนี้เลย ใครชอบนิ่มเยอะกว่านี้ก็ต้มต่อไปได้อีก แต่เราพอแค่นี้ค่ะ จากนั้นก็นำมากรอง น้ำที่เหลือนี้เราจะไม่ทิ้ง ปล่อยให้เย็นแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ ปกติถั่วที่เราต้มนี่ก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งถึงจะนิ่มนวลแล้วก็เปื่อย นี่เราต้มประมาณ 20 นาทีก็นุ่มแล้วค่ะ แต่ใครที่จะชอบเปื่อยๆก็ต้มสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างถั่วสักหนึ่งรอบ เสร็จเรียบร้อย ใครจะให้เป็นเงาสวยก็โรยน้ำตาลทรายแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลทราย ใช้ไฟอ่อนๆ วิธีเก็บเก็บในตู้เย็น อยู่ได้นานหลายวันเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ